ลูกสาวผัดกะเพรากุ้งนะคะ เอาเอาตะหลิวเขี่ยเขี่ยเขี่ยในช้อนออกให้หมด เขี่ย
ไม่ถนัด
เขาทำให้ถนัด ชาติน่ากิน
มัน
เอาทำความสามารถมีแค่ไหนอ่ะเออ
ดีมากเลย
เออ
ไม่โดน
อ๋อ นั่นแค่นั้นก็แค่นั้น ใส่ น้ำมันหอยลงไป แล้วใส่ใส่ไปอีกเลย ใส่ของเข้าไปอีก
อืม
เฮ้ยเพิ่งคนบ่อยสิเดี๋ยวมันเละ
นี้แล้วก็ใส่
น้ำมันหอยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ลงไปเลย หวานไปที่นี่
ใส่เกลือ ใส่ไปกับเพรายัง
ซอสปรุงรสใส่ปรุงรสใส่ลงเลย
เอาเหรอ
อ่า
ใส่ไปเลยไหม
อ่าแล้ว ยางมาแล้ว ใบไม้ได้ไงเขาเรียกว่าใบกะเพราค่ะ
ใบไม้
ซอยกะเพราอ่าใส่ใส่น้ำซุปลงหน่อยๆ มันเริ่มแห้งแล้ว จ้ะไม่ไม่ต้องเยอะนะ ค่อยๆดูก่อน ใส่ไปอีก อีกนิดนึงพออ่ะ คนเบาๆอย่าคนแรง เดี๋ยวกุ้งจะเละ
อืม
เชฟผัดกะเพรากุ้ง ไฟอ่อนมาก เดี๋ยวเร่งไฟให้ ค่อยๆ
ใส่น้ำอีกไหมอ่ะ
ไม่ เอาพอคลุกคลิก จะไหมคะคลุกคลิก จะเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่
รสชาติจะหวานนะนี่รู้สึก เอาใส่ซอสหน่อยค่ะ ใส่เอง
ซอส แม็ก
หยอดลงไปอย่าเยอะนะ
กี้
เอาช้อนมาตวงดีกว่า ช้อนน้ำมันหอยอ่ะ
อันนี้
ใช่ อือหือใส่สักใส่ครึ่งช้อน
ไม่พอ
เทใส่เทใส่ช้อนก่อน อีพ่อ
เยอะเกินไปไหม
อ่าใส่เลย สาวเอาคนทีเนี้ย เอาช้อนมาไว้สำหรับชิมด้วย
เดี๋ยวค่อยคน
อ่าคนก่อน เอาช้อนมาชิมซิว่าโอเคไหมรสชาติ ก็ได้ ปากมันกำลังร้อนนะคะ เป็นไงคะ เป็นไง ขาดอะไร ขาดอะไรคะ
หวาน
หวานไป เค็มพอไหม
เค็มอยู่แต่หวาน
ตาลเยอะไปเหรอ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำซุปนิดหน่อย เริ่มแห้งแล้ว นิดเดียว ไหนเอาช้อนมาให้แม่ชิม น้ำเลยค่ะ
แม่มีแต่สะอาดอ่ะ
อืม รสชาติอร่อยอยู่ ขาดเค็มนิดนึง พอแล้วค่ะ อร่อยแล้ว เอ้ย เหลือใบกะเพรา
เออ
ขาดใบกะเพราได้ไง เออ ผัดกะเพราขาดใบกะเพราไม่ได้ ใส่ใบกะเพรา คนค่ะ คนเบาๆ โอ้โห รสชาติ ฟังเสียงก็อร่อยแล้วนะคะ ปล่อยค่ะ จับทำไมล่ะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใบกะเพรา
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวมันจะแห้งค่ะ เอาชามมาใส่ค่ะ
นี่
ตกแต่งจาน เอาจานมา